หนูอยากได้เคสด้วยอะของหนูอะ
เราสาวออฟฟิศ
ใช่
อยากได้สวยพรีเมียม
ใช่ใช่
บางเบาไว้คุยกับลูกค้าได้
ใช่ใช่ใช่
สวยพรีเมียมมี 2 ตัวเลย นี่ แต่ว่าเราจะเลือกรุ่นไหนให้น้องเขาดีล่ะ OtterBox ก็สวยและกันกระแทก ทางนี้ก็โมชิ บางเบาโอริกามิก็ได้ ลำบากใจจังเลย เอาไงดี เอาไงดีเนี่ย
พี่คะพี่จะเอายังไงกับหนูคะเลือกอยู่นั่นแหละวันนี้หนูจะได้ซื้อไหมคะเคสอะ
อันใดอันหนึ่งนี่แหละดีทั้งคู่เอาไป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 สำหรับ 2 ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นเคสที่สวยพรีเมียมนะครับเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องไปเจอลูกค้าแล้วถือแบบตัวเคส iPad นะครับที่อยากเสริมลุคตัวเองให้ดูดีนะครับถ้าเกิดอยากจะเน้นในเรื่องของตัวบางเบานะครับพับแนวตั้งแบบโอริกามิได้นะครับให้เลือก Moshi Versa Cover นะครับแต่ถ้ายังอยากได้กันกระแทกและน้ำหนักยังเบาอยู่นะครับก็ให้ดูในส่วนของตัว OtterBox Symmetry ไปนะครับ 425 Hall of Fame นะครับเคสสวยพรีเมียมเน้นถือเสริมลุคนะครับให้กับ OtterBox Symmetry และ Moshi Versa Cover ครับผมและถ้าใครนะครับสนใจเคสที่อยู่ใน Hall of Fame ของเรานะครับเชิญได้เลยที่ www.425degree.com รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ครับ